สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ช่อง PopoRoblox สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างวัดกันต่อเนาะ แล้วก็พระพุทธรูปผมได้แก้แล้วก็ได้ไปโดดดาวน์โหลดเร็วแล้ว แล้วก็ถ้าเห็นบล็อกพวกนี้ก็ ถ้าอยากเห็นแบบ ที่ไม่มีบล็อกพวกนี้มาเกะกะก็อย่างนี้ ที่ผมกันเอาไว้ไม่ให้แบบสามารถปีนแบบได้เนี่ย เอ๊ะตัวนี้ปีนตัวนี้ปีนได้นะแปะเลย ตัวนี้ป้อนะผมได้ใส่ดูต่างไปแล้ว เป็นโมเดล นี่ ตัวนี้เป็นโมเดลพระพุทธรูป เขาได้บอกมาแล้วว่าอยากให้เปลี่ยน มุมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นทิศตะวัน ตะวันออกของ ตะวันออก ตะวันออก มั้ง เอ๊ะตะวันออกทาง คือถ้าผม ย้ายมาทางเนี้ย คือ มันก็จะไม่ได้ผมขอเอานี้ไปทิศตะวันออกแล้วกันนะ โอเค โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสร้างหอระฆัง ผมก็สร้างไว้ใกล้ๆผมก็สร้างไว้เรียงๆไม่เรียงกันผมก็สร้างไว้เป็น ผมสร้างไว้แบบ ผมสร้างไว้แบบวางไปข้างๆกันก่อน คือเดี๋ยวค่อยมาจัดวางตอนสร้างแบบจริงจังนะครับ โอเคผมต้องวางบล็อกก่อน เออไม่ใช่อย่างนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มันต้องเป็นสีดำนี่ใช่ไหม เทาแปด ผมจะใช้ดำแหละ ปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วางตรงนี้คือผมจะวางเรียงกันหมดเลยโอเคผมขอไปดูก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้ว ขอโยนไอเทมทิ้งก่อนนะครับ ผมจะคิดก่อนว่าต้องใช้บล็อกอะไรบ้าง อ่ะ ที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นบล็อกสีขาว แป๊บนะความจำเสื่อม แล้วก็รู้รู้รู้ ลืมลืมลืม แล้วก็อะไรนะเอ้ยอย่าเพิ่งเลย โอเคผมขอไปดูแบบก่อนโอเคผมเอาบล็อกซีเมนต์แบบสีคล้ายๆกับไอ้ที่ใช้สร้างวัดน่ะโอเค เดี๋ยวขอเริ่มสร้างก่อนนะครับ สามสี่ หกเจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดนะครับเนี่ย ปึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ประมาณนี้มันจะพอไหม เพราะว่าขยายหน่อยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ก็จะ น่าจะเป็น เก้าคูณเก้านี่แหละ ตอนนี้ โอเค ผมต้องวางก่อนนะครับเนี่ย อืม ขนาดฐานประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ ผมว่า โอเค งั้นวางกันนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็อันนี้ ป้าบ โอเค เดี๋ยวเข้ามาทำบันได ผมต้องวางตรงนี้ก่อน ตรงนี้เว้นโล่งไว้เถอะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อมา หินโฮลัส บันไดโฮลัสไปด้วย โอเค จะวางไงให้มันตรง มันต้องวางสามช่องครับ อืม โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขั้นตอนต่อมาก็ปูพื้น มา พื้นนะ โอเค พื้นมาแล้ว ขอไปดูแบบนึงนะครับ โอเค ผมไปดูแล้ว มันจะมีเหมือนเป็นเสาขึ้นไป อึ๊บ อ่ะ สักประมาณนี้แล้วกัน เอาความสูงสี่บล็อก อ่ะ แล้วก็ พวกไม้ อ่ะ บันได เอ๊ะ อืม แผ่นบางดีกว่า เดี๋ยวผมขอลองวางก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค ผมก็วางสักประมาณแบบนี้แล้วกัน ตรงนี้จะเอาเป็นพื้นนะครับ โอเค แต่ปัญหา โอเค เจอแล้ว แผ่นหินโทราสวาง โอเค มาวางกันนะครับเนี่ย คือขี้เกียจเอาบล็อกมาครับ เอามาแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องปูก่อนนะครับเนี่ย ปึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ อืม น่าจะได้มั้ง ขอลองดูก่อนนะครับเนี่ย โอเค ขอดูแบบรอบ อืม อึ๊บ อึ๊บ ต้องวางขยายขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ย ที่ผมดูในแบบแล้ว ต้องขยาย คือนี่ทำสดเนี่ย ไปดูภาพมา อ่ะ อิฐหินโฮลัสเลยคราวนี้ เอ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ วาง แปะ อึบ แปะ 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 ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ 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 โอเค โอ้โห มันเท่าชั้นแรกเลย ทำเป็นแต่มาได้มั้ง โอเค ก็วางเสา ฮึบ อืม ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ พรม ปึ๊บ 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 อ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอดูแบบไปรอบนะครับ คือดูแบบบ่อยมาก คือไม่เคยเห็นวัดมาก่อน โอเค ไปดูแบบอีกรอบแล้ว แบบครั้งนี้มันก็จะแบบ อืม อึ๊บ โอเค แล้วก็ชั้นตรงนี้เหมือน ใช้เป็นแบบ เป็นแบบบันไดแบบ เหมือนเป็นบันไดลิงครับ แต่เกมนี้มันเขามีแต่เชือก ก็ใช้เชือกเลย ผมขอว่ากันนะครับ โอเค ก็น่าจะมีรั้ว ก็วางวางวาง วางวางวาง วางวางวาง แล้วก็วางวางวาง ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ก็น่าจะแบบ ทำครอบเป็นอย่างนี้เลย ถ้าผมขยันเดี๋ยวผมจะทำให้มันแบบจัดจัด เป็นโน่นเป็นนี่ให้มันดูดีกว่านี้ โอเค ขอดูแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมไปดูแบบไปแล้ว บล็อกที่ต้องใช้ต่อไป เอลโซนครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อืม มา มา เอามาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฮึบ ฮึบ ผมต้องวางไปทุกด้านเลย อึบ อึบ ปึ๊บ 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 เดี๋ยววางไปชั้นแรกก่อนนะครับ คือถ้าทำอย่างเงี้ย คลิปมันจะแบบ ถ้าผม ผมไม่อยากตัดอะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป ปึ๊บ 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 เอ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึบตึบ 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 ตึบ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  โอเค แล้วก็ ทำมายาอีกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคต้องวางก่อน วางดีนะครับเดี๋ยวจะไปวางโซนไอ้ตรงข้างบน เดี๋ยวมันจะ ต้องทุบ เออ ผมบอกอย่าวางซ้อนตัวข้างบนไปวางซ้อนตัวข้างล่างแทน คือมันต้องเล็งดีๆครับ มันก็ยากนะ โอเค ตรงนี้เป็นหลังคา อ่ะเอาไม้ปิดไปเลยกัน อ่ะตรงกลางทำให้มันเด่นกว่าเพื่อนหน่อย เอาอะไรมาแทนระฆังดี ว่าไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปหาอะไรมาทำให้มันเหมือนระฆัง <laughs> แทนระฆังไปก่อน ระฆังเหลี่ยมๆ โอเค ขอไปดูตัวอย่างอีกแป๊บนะครับโอ้ผมดูหลายรอบมากเลยเนี่ยตัดหลายรอบอะตัดเพราะไปดูเนี่ยโอเคไปดูไปแล้วอุปกรณ์ กับคล้ายๆเดิมแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย โอเคขอลองก่อนนะครับเนี่ย อึบ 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 ปึ๊บ วางยากเหมือนกันเนี่ยราคาเกะกะ แล้วก็ อันนี้เปลี่ยนเป็น เหลืองเจ็ดแล้วกัน นี่วางไปไปตรงนี้เลย ผมรู้สึกอยากเอาอะไรมาปิดกั้นตรงนี้มันดูแบบเรียบเรียงเกินไปอ่ะ ปิดยังไงดีให้มันเหมือนคนละจุดกัน ก็ปล่อยไปปล่อยไปก็ได้ โอเค ช่วงหลังคาตรงนี้ก็มันก็ง่ายๆไอ้ที่หลังคาที่ไม่ง่ายสุดก็คือตรงโบสถ์นะเป็นหลังคาที่ใหญ่มาก คือตรงโบสถ์น่ะ คือผมสร้างคือผมไม่ค่อยชอบโบสถ์เท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ชอบเพราะไม่สวยนะไม่ชอบเพราะสร้างยาก สร้างยากจริงนะครับท่านผู้ชม โอเค บล็อก หาบล็อกไม่เจอ เอาเจอแล้ว อึ๊บ แล้วก็ บล็อกลูกชน เอาฝั่งนี้ โอเค ได้มั้ง โอเค ขอไปดาวน์โหลดโมเดลระฆังก่อนนะครับ ถ้าไม่มีผมก็จะมาบอก โอเค เมื่อกี้ผมก็ไปดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอลองมาใส่กัน ผมรู้สึกเกะกะไอ้โมเดลที่มันอยู่ดีมันก็เข้ามาเนี่ย ลบไป เนี่ย คือผมไปเผลอกดที่มันเข้ามาไง เอาออกไปก่อน อ่า มันจะใหญ่เกินไปไหมเนี่ย จะบล็อกสีทองนี่ หายไปซะ ตูม โอ้ มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ท่านผู้ชม ผมจะวางไง วางงี้ปุ๊บแล้วก็ทุบออก โอ้ ระวังหัวโป้ง ถ้าวางเงี้ย เนี่ยผมรู้สึกมันต้องวางเงี้ย แต่ว่าพื้นที่มันน้อยอ่ะ หลังคามันเตี้ย ต้องยกหลังคาขึ้นไปแล้วเนี่ย นี่ผมทุบไปโดนเลยใช่ไหม โอเค ผมว่าอย่างไงมันก็ต้องทุบหลังคาไปหน่อยอ่ะ แต่มันเห็นรูอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ เออ เออ อย่างนี้ ได้ไหม มันได้มั้ง ระฆังอยู่อย่างสูง <laughs> เอาลงมาหน่อย ลงมาหน่อย พึบพึบ เออ พอลงมาอย่างนี้ก็โกติ <laughs> โดนหัว เออ ปล่อยมันเถอะ แล้วมันก็กระโดดโป้งเข้าไปไม่ได้ครับ เป็นบล็อกอะครับ อืม คือผมเขียนไว้ว่าระฆังเจอนี่เลยอันแรก คือทุกอย่างวางเรียงกันหมดเลยอะ มันก็ดูแปลกๆนะ โอเค ไหนๆเวลาก็เหลือแล้ว สร้างศาลาหน่อยดีกว่า อ่ะ ไม่ต้องทำถนนเพิ่มหรอก ศาลาวางไว้ใกล้ๆแถวนี้แล้วกันนะครับ อืม แป๊บนึงนะครับ ขอทิ้งไอเทมก่อน โอเค ผมทิ้งไอเทมเสร็จแล้ว ไอเทมไม่ต้องใช้ก็มีไม้สนใบร่วง อืม แล้วก็ แผ่นมะแผ่นสีส้มใบไม้ร่วงบาง อืม แล้วก็พรมสีอะไรก็ได้ เออ แล้วก็เอาเป็น กระดานมะนาวเหลือง กระดานมะนาวเหลืองบาง โอเค เริ่มสร้างกัน หนึ่งสองสาม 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 เฮ้ย สี่เย็บ หนึ่งสองสาม โอเค เรามาก็ปูตรงนี้ ไม่ใช่ปูสิสร้าง ทำแผ่นไม้แปะ แปะ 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 วางช้า แปะ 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 ถ้าผมนึกอะไรดีๆออกเนี่ย เคนคัดรอบล็อก วางมาปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ป้าบ นี่ไงสะดวกเวลาขึ้นเยอะ ข้างล่างก็จะมืดมากอ่ะ อืม โอเคพรมผมเอาไปสีแดงเข้มแปดเนี่ย แล้วก็วางให้มันสูงขึ้นมาหน่อยดีกว่า ที่ผมว่าเพดานใช้เป็น ไม้อื่นดีกว่า ไม้อะไรดีล่ะ ท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อย ไม้มะนาวเหลืองไหม ไหนๆก็บันไดไหนๆก็หลังคามะนาวเหลืองฮะ ก็ได้นะ เออ ผมใช้เป็น ผมใช้เป็นไม้นี่แหละ โอเค แผนชั่วร้าย ป้าบ อืม อ่ะฮะฮะ เอ๊ะ แล้วก็วางตรงนี้ขึ้นมาหน่อยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ไม่อาจดูขัดขัดใจอยู่ ท่านผู้ชมรอก่อน เดี๋ยวมันก็ดีเอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไงเสียงมัน เนี่ยเสียงของไม้เนี่ยมันแตกต่างกับ มันแตกต่างกว่าเสียงของ มันแตกต่างกับเสียงไม้อื่นนะเวลาวางอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่ามันแตกต่าง อันนี้เสียงมันดูแบบ ไม่รู้ว่าเหมือนมีอะไรกระทบมากกว่า ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องวางให้เสร็จก่อน อ่ะประมาณประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็แผ่นไม้มาไหนกว่า วางอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นอกว่าผมได้ยินเสียงอะไรด้วย เสียงมันถีบเลย <laughs> ไม่รู้อะ โอเค ผมต้องวางก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค วางตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเสร็จมันก็ดูดีเองแหละผมว่า ปึ๊บ ผมชอบบล็อกเอียงมากเลยเนี่ย มันสร้างได้หลากหลาย ไม้คราฟก็คือก็ต้องวางแบบเหลี่ยมๆ จริงๆไม้คราฟก็มีคนขอบล็อกเอียงเอียงนะ แต่ไม้คราฟเขาไม่ทำ แล้วผู้เล่น แล้วผู้เล่น Minecraft ที่อยากได้บล็อกเอียง ไปเห็นมีที่บอกว่าอัปเดตบล็อกเอียงมานี่ Minecraft การเล่นยอดลดลง <laughs> เรียบร้อย Minecraft ไม่ยอมทำตามผู้เล่นก็อาจเป็นอย่างนี้ก็ได้ ผมก็ไม่รู้แหละ บางทีอาจไม่เป็นก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เห็นแล้วขัดใจ มันเรียบๆหน่อยไม่อยากเห็นเป็นตอไม้ ฝั่งนี้ด้วยครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ศาลาก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ผมก็วางอะไรเรียงๆกันไปก่อน เอ๊ะ ผมว่าวางศาลาเพิ่มหน่อยก่อน ก๊อปอย่างนี้เลย พลังของเครื่องมือนักสร้าง ก็สบายอย่างนี้แหละครับ มา ปึ๊บ ลากมาถึงตรงนี้ กด ก๊อป ก๊อป กด ถือ วางตรงไหนดี จะว่าไปก็ไม่ค่อยมีที่จะวางเลยนะ อ่ะตรงนี้ด้วยกัน อึ๊บ อืม ก๊อปเป๊ะ อืม ว่าไปมันก็ดูไม่เหมือน Mini World ในคนในอดีตเลยเนาะ คือบล็อกเอียงเนี่ย แต่ผมขัดใจกับคนทำโมเดลนี้เลย อืม ตรงเมนนี่ เอ๊ะ ผมจำได้ผมดาวน์โหลดโมเดลหน้าต่างมาแล้วไม่นานยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อ่ะ เป็นรูปอย่างนี้ก็ได้ เอาเพลงมา ขอลองเปลี่ยนนะ ว่ามันจะ work ไหม ไม่เห็น <laughs> คือผมคิดว่ามันต้องเป็นแบบ เป็นกำแพงหนาสองชั้นนะครับ อืม เหลืองอ๋อยเลย อืม อืม โอเค ตอนนี้ผมก็สร้างหอระฆังกับศาลาเสร็จไปแล้ว จบคลิปดีกว่า จบคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ และถ้าชอบมากก็ลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ ปิดคลิป